สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Ford เกต Channel นะคะ วันนี้นะคะ เกตจะมารีวิวนะคะ เจ้ารถนะคะ เจ็ด ที่นั่งนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็น Next-gen Everest นะคะ รุ่นสปอร์ตนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ พิเศษนะคะ บวกแพ็กเกจด้วยนะคะ ราคาของตัวรถของคันนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะคะ เป็นแพ็กเกจ B นะคะ บวกค่าแพ็กเกจอีก ห้าหมื่นแปดพัน นะคะ เครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังแรงม้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ หก สปีดนะคะ คันนี้นะคะ มีชุดแต่งนะคะ ที่เรียกว่าสวยและลงตัวนะคะสำหรับชุดวิกเตอร์นะคะ เดี๋ยวเก๋พาไปนำชมนะคะว่าชุดวิกเตอร์นะคะ มีความสวยและลงตัวขนาดไหนไปกันเลยค่ะด้านหน้ากันเลยนะคะ บนฝากระโปรงนะคะ มีอะคริลิกนะตัวอักษรนะคะ ที่มาจากโรงงานเลยนะคะ ในส่วนของตัวเอเวอเรสนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจังนะคะ เป็นกระจังทรงแรปเตอร์นะคะ ตัวฟอนต์ภาษาอังกฤษนะคะ F O R D นะคะ มีขนาดใหญ่นะคะ เป็นสีดำนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีตัวฟอนต์ได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟจิ๋วนะคะ หรือมินิบาร์นะคะ ก็เป็นสีเหลืองนะคะ ไปดูในส่วนของไฟกันเลยค่ะ ไฟของรุ่นสปอร์ตนะคะ เป็นไฟไฟ แอล อี ดี Multi Reflector นะคะ แล้วก็พร้อมด้วยไฟ C-Cam วิ่งกลางวันนะคะ แล้วก็มาในอยู่ในส่วนของชุดหน้าเลยเลยค่ะ เป็นชุดวิกเตอร์นะคะ ที่มีขนาดใหญ่นะคะ ขึ้นไปนะคะ แต่งแบบสวยและลงตัวด้วยนะคะ ในส่วนของแท้งกันกระแทกนะคะ เป็นสีเทานะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะคะ ก็เป็น แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ในรุ่นของตัวสปอร์ตนะคะ เพิ่มแพ็กเกจนะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์กันชนหน้านะคะ ให้มาด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของกล้องนะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศากันเลยค่ะ ไปดูด้านข้างกันเลยนะคะ ส่วนของด้านข้างนะคะ ก็เป็นคิ้วล้อนะคะ สามนิ้วนะคะ แบบดำเงานะคะสำหรับคิ้วล้อนะคะ ก็มาพร้อมกับชุดวิกเตอร์นะคะ ถัดไปนะคะ ในส่วนของแม็กและยางนะคะ เป็นแม็ก ยี่สิบ นะคะ ตัวแม็กนะคะ เป็นสีดำเงานะคะ ในยางก็มาจากโรงงานเลย คันนี้ไม่ได้เปลี่ยนล้อหรือยางนะคะ ถัดไปเลยค่ะ ในส่วนของตัวกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะคะ ตัวกระจกนะคะ ก็เป็นสีดำนะคะ แล้วก็ในส่วนของแพ็กเกจนะคะ ก็จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ในตัวของกระจกนะคะ ยังมี blind spot นะคะ ตรวจจับจุดบอดให้ด้วยนะคะ ในส่วนของตัวอักษรนะคะ ของสปอร์ตนะคะ ก็อยู่ทางด้านข้างนะคะ ตัวกันสาดนะคะก็ติดตั้งให้นะคะ ในส่วนของฟิล์มนะคะ ติดตั้งให้นะคะ เรียบร้อย แล้วก็มือจับนะคะของรุ่นสปอร์ตก็จะเป็นสีดำเงานะคะ ด้านท้ายนะคะของเจ้า Everest Sport นะคะ แล้วก็ในชุด Victor นะคะ ก็มีสปอยเลอร์หลังนะคะ ติดมาด้วยนะคะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ให้มาด้วยนะคะ ของไฟท้ายนะคะ ก็เป็นแบบ แอล อี ดี แอล อี ดี Signature นะคะ เอกลักษณ์เฉพาะนะคะสำหรับในรุ่น Everest ค่ะ ตัวสเกิร์ตด้านหลังนะคะ ก็มีการตีท่อนะคะทั้งสองข้างนะคะ เป็นท่อสี่ท่อเลยนะคะสำหรับตัว Victor นะคะในชุดนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว Everest Sport นะคะก็ฝาท้ายนะคะของ Everest Sport นะคะ ก็เป็นระบบ hands free ด้วยนะคะ ในห้องโดยสารนะคะของรุ่น Everest Sport นะคะ ตัวเบาะนะคะก็เป็นก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะนะคะสำหรับรุ่นสปอร์ตนะคะ ก็เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำนะคะ ตัวพนักพิงนะคะของตัวเบาะนะคะ ก็ปักนะคะเป็นรูปเป็นตัวอักษรนะคะสปอร์ตนะคะ เบาะนั่งนะคะ ผู้โดยสารตอนหน้าแล้วก็คนขับนะคะ ปรับเป็นปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ ไปดูในส่วนของตัวหน้าจอนะคะสำหรับตัวบวกแพ็กเกจนะคะ หน้าจอแบบสัมผัสนะคะ ก็จะเป็น สิบสอง นิ้วนะคะ รองรับนะคะ Apple CarPlay Auto Android นะคะ รองรับในส่วนของเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ แล้วก็ Sync โฟร์ เอ นะคะ โดยที่ไร้สายได้เลยนะคะ ตัว Wireless Charger นะคะ ก็มีนะคะ แล้วก็ในส่วนของช่อง ยู เอส บี มีให้ หนึ่ง ช่องนะคะ เอ่อ เป็น Type C นะคะ หนึ่ง ช่องนะคะ เบรกมือเป็นไฟฟ้านะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ หก สปีดนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ ก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ปรับระดับได้ถึง สี่ ระดับนะคะ แล้วก็การสตาร์ทนะคะ ก็เป็นแบบอัจฉริยะนะคะ แล้วก็กุญแจนะคะ เป็นกุญแจรีโมทนะคะ แบบ Immobilizer นะคะ ให้ถึง สอง ดอกเลยค่ะ ในตัวของตัวเปิดปิดไฟนะคะ ก็เป็นอัตโนมัตินะคะ แพ็กเกจนะคะ ยังมีในการเปิดไฟสูงนะคะ ให้อัตโนมัติด้วยถุงลมนะคะ ให้ถึง เจ็ด ลูกนะคะ แล้วก็ในตัวนี้นะคะ ยังมีการ ถอยหลังนะคะ มีการระบบเตือนด้วยนะคะชายบันไดนะคะ ก็ยังมีในส่วนของตัว scuff plate นะคะ ให้ด้วยนะคะ เป็นไงบ้างคะ เก๋พาชมนะคะ รอบคันนะคะสำหรับเจ้า Next Gen Everest รุ่นสปอร์ตบวกแพ็กเกจนะคะ คันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจในตัวรถนะคะ อยากจะสอบถามโปรโมชั่นนะคะ สามารถติดต่อหาเก๋ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด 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 แอดไลน์จากเบอร์โทรได้เลยนะคะ เก๋ฝากช่องทาง YouTube ด้วยนะคะ ชื่อช่อง Ford Gate Channel ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งสั่นเตือนให้เก๋ด้วยนะคะ แล้วคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ